ด่านเปิดรู้สึกไงครับ
ดีใจ
ลืมตาอ้าปากได้ไหม
ลืมตาปากได้ มันก็เรามีช่องทางทำหากินได้เยอะไง
ครับ
อย่างถ้าพม่าไม่มีแล้วเราเอื้อกันน่ะใช่ไหม
อืม
เราเอื้อกันมันต่างคนต่างอาศัยกันน่ะถ้าเราเข้ามาซื้อของเราเราก็ ส่งเขาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าปิดตายปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ข้ามประเทศมันก็เหมือนไม่มีเงิน เพราะที่นี่ชายแดนใช่ไหมเราก็ต้องค้าขายกับเขาเหมือนชายแดนที่อื่นนั่นแหละ
ครับ
ถ้าปิดปุ๊บที่อื่นเปิดได้ที่นี่เปิดไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ยังว่าใช่ไหมล่ะพี่
อืม เพราะว่าอย่างที่นี่เองสะพานแห่งที่สองก็เปิดแต่อันนั้นก็ไม่ได้ส่งผล
ไม่ส่งผลให้ชาวบ้านส่งผลให้
ในทุน
พวกนายทุนทั้งนั้นแหละ
อืม แต่ตรงเนี้ยคือของชาวบ้านจริงๆอืม
อันนี้ของชาวบ้านเลยล่ะ มันชาวบ้านตั้งนานแล้วของทางเนี้ยนะ
ครับ
ถ้าไปทางนู้นนะก็ไปดูดิมีแต่รถสิบล้อรถอะไรขนข้ามฝั่งอย่างเดียวเงี้ยนายทุนได้ทั้งนั้นน่ะคนประชาวบ้านได้อะไรที่ไหนล่ะชาวบ้านไม่ได้เลยเลย
อืม อืม เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดด่านวันแรกก็คือเรารู้สึกโล่งใจหน่อยเนาะ
โล่งใจชาวบ้านได้
อืม
ลืมตาอ้าปากได้มีเงิน
<laughs> อย่างน้อย
จริงก็เป็นแถวน้องผมนี่โดนยึดเลยนะบ้านน่ะ
ครับ
ขับรถเมยเนี่ย แต่ก่อนนี่วิ่งนี้ว่าเขาวิ่งกันได้วันเป็นพันน่ะ
ครับ
เพราะว่าวิ่งตั้งแต่ตี 5ตี 4ตี 3 อ่ะรถทัวร์เข้าอ่ะ
อืม ครับ วิ่งส่ง
วิ่งส่งคนอ่ะส่งมาเนี่ยนะ
อืม
วิ่งกันเช้ามาเนี่ยได้แล้ว
แต่ตอนนี้คือ
ก็พอไปซื้อบ้านเนี้ย เป็นหนี้ใช่ไหมไม่มีเงินส่งเขาก็ต้องยึดธนาคารต้องยึด3
อ่า
ปีอ่ะผ่อนยังไงล่ะไม่มีเงินหมุนแล้วอ่ะ
อืมแต่นี่
ใช่ไหมเราหากินทางนี้หากินกับฝั่งพม่าอย่างเงี้ยคนพม่า
อย่างวันนี้เปิดวันแรกเราก็ต้องดูสถานการณ์ไปก่อน
เราก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเขาจะว่ายังไงฝั่งนู้นน่ะมันอยู่ที่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวนั่นแหละใช่ไหม
อ่า แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเนาะพี่เนาะ
ครับเรื่องงานยำดี
ในรอบ3 ปี
ใช่ เรา